จ้าพาพี่น้องมาเบิ่งจ้ะ แม่นบ่น้อพี่น้องจ้าพิมพ์บ่ฮู้เนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง เก็บให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ว่าแม่นบ่ นี่จ้ะ แม่นผักลืมผัวบ่จ้ะ พิมพ์บ่ฮู้จักเนาะจ้ะ อยากลองเก็บเบิ่งแต่ว่า บ่กล้าจ้ะ ย้านมันกินเบี้ยเนาะจ้ะ ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกจ้ะพี่น้องดอกไม้งามงามจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเขาจ้าว่าชื่อหยังเนาะจ้ะ อากาศก็อ่อนอัวจ้ะพี่น้องฝนตกลงมาเมื่อวาน ต้นไม้ต้นไหลก็ เขียวชอุ่มชุ่มช่ำดีจ้ะ จ้ะพี่น้อง5 โมงแลงแล้วจ้ะ อากาศก็สิเริ่ม เบิ่งมืดๆจ้ะปกติก็สิยังบ่มืดเพราะว่า ช่วงนี้ก็สิ ค่ำตะเว็นตกดิน มืดก็ประมาณ4 ทุ่มจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง พิมพ์บ่ฮู้ว่าแม่นผักอีหยังเนาะจ้ะ นี่จ้าพี่น้องแม่น พิมพ์บ่ฮู้อีแท้จ้ะพี่น้องว่าแม่นผักอีหยังพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ผักหยังเนาะแม่นผักอัน เดี๋ยวพิมพ์เอาต้นไม้เบิ่งนะจ้ะพิมพ์บ่ฮู้จักถ้าพิมพ์ฮู้จักพิมพ์ก็สิเก็บกินอยู่จ้ะเพราะว่าเป็นคนมักกินผักจ้ะ แต่เริ่ม เฒ่ามานี่ชอบกินผักจ้ะ แต่ก่อนนี่ก็บ่มักปานใดจ้ะ แม่นผักลืมผัวบ่น้อจ้ะพี่น้องผู้ใดฮู้จักเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ พิมพ์บ่ฮู้จักแต่ว่ามาเฮ็ดช่อง YouTube ได้กินผักกุ่มก็ญ้อน เพื่อนเพื่อนพี่น้องเนาะจ้ะ พาเก็บจั่งฮู้จ้ะ อากาศก็ดีหลาย ถืกฝนแล้วผักก็งามอีแท้จ้ะแต่ว่าแม่นผัก ลืมผัวหรือเปล่าพิมพ์บ่จักนะจ้ะ บรรยากาศก็ เย็นเย็นกำลังดีจ้ะพี่น้อง เขียวชอุ่มชุ่มช่ำ แต่ก็แฝงด้วย ความเหงาจ้ะพี่น้อง เสียงนกกะ ฮ้องเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว บรรยากาศดีหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกั้นไว้บ่ให้รถแล่นผ่านจ้ะ สำหรับจักรยานกับคนจ้ะ เสียงนกก็ฮ้องดีดีจ้ะพี่น้อง หม่องเก่าที่เก่า เวลาเก่าจ้ะ ดอกไม้ โรยราแล้วจ้ะพี่น้อง พิมพ์บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก่อน แต่มาแรกๆพิมพ์เห็นดอกไม้พิมพ์มักมักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มักจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิไปตลาดก่อนจ้ะ พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า ใบบ่ทันได้ออก ดอกออกแล้ว